ด้านการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ของรัฐบาลได้เตรียมเปิดให้เอกชนเข้าร่วมลงทุนในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมในวงเงิน 120,000 ล้านบาทค่ะ นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวในงานสัมมนารับฟังความคิดเห็นในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การให้เอกชนเข้าร่วมลงทุนในกิจการของรัฐเปิดเผยว่าในกรอบงบประมาณรายจ่ายปี 2559 รัฐบาลได้ตั้งงบลงทุนไว้ที่ 490,000 ล้านบาท คิดเป็น20%ของงบประมาณรายจ่ายทั้งหมด ซึ่งสูงที่สุดในการจัดสรรงบลงทุน โดยจะใช้ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมประมาณ 250,000 ล้านบาท ซึ่งเงินลงทุน 120,000 ล้านบาท จะเป็นการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน ส่วนที่เหลือจะใช้เงินกู้ในประเทศ ส่วนเรื่องการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อโดยจะไม่แยกการจัดเก็บภาษีที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้างออกจากกัน เพราะที่อยู่อาศัยที่อยู่บนที่ดิน จึงต้องนำมาประเมินพร้อมกัน โดยคาดว่าจะเสนอที่ประชุมคณะกรรมการปฏิรูปภาษี และได้ข้อสรุปภายในเดือนเมษายนนี้ทั้งนี้ยืนยันว่าการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ได้มีจุดประสงค์หลักในการหารายได้ให้รัฐบาล แต่จะเป็นกลไกในการช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคม